คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Jirayu Fix นั่นเองเย
เย้วันนี้เราจะมาเล่นในแบบจรวดนะครับทุกคน
้ ใช่ ก่อนอื่นผมขอดูดน้ำมันก่อน
ใช่ผมโดนน้ำมันแล้ว
เอามานั่งจรวดของผมสิ
ไม่ใช่ ดูดไปเรื่อยๆ
เอาดูดไปก่อนก็ได้ ถ้าผมดูดเสร็จเดี๋ยวผมจะให้น้องแฟนคลับผมจะมาอยู่เอง
แต่เดนน้องมาอยู่ขอน้อง ขอแฟนคลับเลยนะ
น้องแฟนคลับ
ขอน้องแฟนคลับจรวดนี้
นี่ของฟิก
อะไร
หรู
ที่อยู่ประจำ
เอา
มาก
จันของฟิกเนี่ย
เลือด
ผูบัตร
โอ้โห กูบัตรคือแบบสุดยอด
โอ้ ก็บัตร
เอ้ยเอ้ยสุดยอด เฮ้ย โอ้ดูน้ำมันดีดูน้ำมันอย่างเร็วเลย
ใช่ของผมนี่ก็เลยเหมือนกัน
เฮ้ย
ผมกำลังดูอยู่
ดูดไม่ต้องให้เต็มก็ได้นะ
ใช่ ผมดูดอยู่ดูยังไม่เต็มเพราะผมดูยังไม่เต็มนะ
ผมดูดให้ได้10,000แล้ว
ผมยังไม่หนูมือที
แต่เพียงแค่จรวดนะเนี่ยมันกินน้ำมันเยอะไปหน่อยคุณผู้ชม
ใช่
จรวด
โอเคเต็ม
ของผมเนี่ยมันกินน้ำมันเยอะไปหน่อยเพราะว่า
วับ โอ้ย เยอะแล้ว
มันแบบว่า
ขอน้องไปขับเยอะเลยนะ
มันใหญ่ จนแบบว่ากินน้ำมันเยอะเกิน
ใช่
ผมก็เลยเน้นให้มันแบบว่าเป็น
ตอนนี้พวกเราก็เติมอยู่
เน้นให้มันเติมน้ำมันได้ก่อนหรือว่าทำให้มันเร็วๆก่อน
ใช่
ครับ ส่วนผมชอบ ส่วนคุณผู้ชมชอบ วิชาไหนมั่งนะครับ ระหว่างศิลปะวิชากุรอานหรือว่า มันไม่ได้เกี่ยว มันเกี่ยวกันนะครับ นะไปเลย ไปเลยนะ อึ๊บ ใส่น้ำมันแล้วเร็วเร็วเร็วรีบมาสิ รีบมาเร็ว รีบมา รีบมาเร็วรีบมา อยู่ไหน รีบมา อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย จูมหาเลย เฮ้ยนั่นไงเห็นเล่เละ ได้ได้นั่นนะ จรวดนี่จรวด เอาเฮ้ยออกจากแมปก่อนสิ โอ้โหไม่มีผมมา โอ้ไปชมซิงเลย โอ้โหโอ้ยจรวดมันสูงไปไหน ทำไมจรวดมันช่างสูงเนี่ย ทำไมจรวดมันสูงจังเลย คุณผู้ชมทำไมจรวดมันสูงอย่างนี้เนี่ยคุณผู้ชม สูงมากสูงจริง สูงมากโอ้หัวจรวด หัวจรวดวะ หัวจรวดที่สูงมากเลย ได้สูงเกือบเท่าอะไรอะ เกือบเท่านั้นแหละ อันนี้500,000นะคุณผู้ชม
นี่ดูขอน้องเฟซครับ
โอ้ยโอ้ยอย่างใหญ่เอามาเร็ว ทางนี้ เห็นยัง เห็นยังเลยเชียร์ ผม นะครับ ดูนับถอยหลัง ก็นั่งนี้เลยนะครับ นี่ เป็นไง นี่ โอ้ย โอ้โหอันนี้มันสุดยอด มันเร็วมากอะจรวดอะไรเนี่ยมันเร็วมาก
เออใช่ของน้องแฟนคลับ
เร็วมาก แต่
ของน้องแฟนคลับก็เลยเหมือนกัน
ว่าข้อเสียคือมันดูดน้ำมันเยอะไปหน่อย
เออใช่ ดูเยอะไปหน่อย
ดูดิทีนึงเหลือ 15,000 เลย
เออ
ทีนึงน้ำมันเหลือ 15,000 เลยเนี่ย
ใช่
ถึงรังผึ้งเลยอันนี้คือเขาวงกตนะครับคุณผู้ชม
ต่อไป ใช่เขากด
เฮ้ย
ต่อไป
ต่อไปจะถึงไหม
ถือ
ถึงแล้ว
ใช่
โอ้โหดูของเพื่อนดิ
เออ
มาถึงตรงนี้เองอ่ะ
ถือ
เฮ้ยถึงแล้ว
นี่อันนี้เป็น นี่อุกกาบาตอันนี้
ใช่มีอุกกาบาต
ใช่อุกกาบาตต่อไป
เฮ้ย ถึงนอกโลกแล้ว
เออใช่แต่เดี๋ยวก็ถึง
เฮ้ยแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวถึงนอกโลกอ่ะ
เออใช่
อย่างเร็วอ่ะ
เออ
อย่างเร็วเลยเอ้ยเมื่อกี้เหมือนมันจะหยุดไปนี่
สีม่วง สีม่วงเป็นเลเซอร์ใช่ไหม
ใช่เป็นเลเซอร์ต้องกดหยุดให้หมด
ต่อไป
อันเนี้
เป็นเมฆใช่ไหม
ยจะเป็นคนที่ ของคนที่คนตกลงมาบ่อยครับ
ใช่น้องก็ผ่านมาแล้วใช่ไหม
เนี่ย ใช่ผมผ่านมาแล้วครับเนี่ยมันมีตรงนี้นะครับมันเนี่ย
เออแต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนะ
ใช่เพราะว่าน้องแฟนคลับผมเนี่ยมันยากไงตรงนี้
เออใช่เอาต่อไป
ตรงที่มันเป็นอุกกาบาตเยอะๆ
เออใช่เอาต่อไปเป็นดาวอังคาร
นี่อันต่อไป
อันนี้ ถึงมาดาวอังคาร
โอ้น้ำมันเหลือ 9,000 แล้วคุณผู้ชม
โอ้โห ถึงมาดาวอังคาร
ถึ งสิถึง
ดาวอังคารถือ ต่อไปนี่สูงมากใช่ไหม
ใช่นี่ยังสูงเลย
จะพอมาเนี่ยน้ำมันเหลือตั้งน้อยแล้ว
น้ำมันเหลือแค่นะ
แค่เดียวเอง
เหลือนิดเดียว จะถึงไหมข้างบนนี้
ไม่ใช่ ถือมาเนี่ย
จะถึงไหม เฮ้ยจะถึงขอให้ถึงเนี่ย
เอ้ยใกล้จะถือแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเย้ถึงแล้ว
ใกล้จะถือ หรือเปล่า
เฮ้ยถึงสิ
ยังไม่ถือ
ถึงอยู่แล้ว
โอเคถือแล้วเอาต่อไป เป็น เอาสีม่วงอีกแล้ว
ต่อไปฟูแล้วมันเหลือ 5,000 ว่า จะเพิ่มบูทไปดีไหม
ดีน่าจะดีนะ
เพิ่ม บูทไปดีกว่า
อ่ะ
แต่ลองก่อน
เพิ่มเลยเพิ่มเลย
ร้อยน้ำมันเหลือนิดนึงก่อน โอเคตรงนี้ถึงแล้ว
ฉากต่อไป โหต่อไปนี่จะสูงเลยไปที่แปลต่อไป มาถึงอันนี้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งเลย แต่ว่าน้ำมันยังไม่หมดเลย
นี่เราขึ้นมาสูงมาก
ถึงเป็นจรวดที่ดีมาก
นี่เราขึ้นมาสูงมากใช่ไหม
ที่นี่พวกเราขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอ
เออใช่
เฮ้ย
เหมือนออกนอกลู่เรือใช่ไหม
ออกนอกลูก
ใช่ไหม
เฮ้ยนี่พวกเราออกนอกลูกกันแล้ว
เออใช่นอกลู่ว้าวจู มืดมากนอกลู่โอย เฮ้ย
เฮ้ยน้ำมัน
มา น้ำมัน โอเคเธออยู่แล้วเอ้ย
ผมเพิ่มบูท
ไปเลย
โอ้โห เสียงเพิ่มบูทนี่ดังมาก
เออใช่ เอาต่อไปนะถือนะเอาสีฟ้าถือมาถือหรือว่า ไม่ถือเอา
No โห
no
ไม่ถึงแล้ว
เอ้ใช่
ลง
โลเลยไม่ถึง
ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ไปไกลมากไกลครึ่งทางเนี่ย
เออ แต่ น้องไม่น่าก่อนน้องไปขับเลยนะ
เนี่ยผมจะนั่งคันนี้
โอเค
เฮ้ย คันนี้โอ้คันนี้ ว่าคันนี้ ขับทีนึงได้เงิน 300,000
เออใช่
คุ้มว่ะ คุ้มมากเลย
เออ
จรวดที่มันแพงที่สุดคือ 5 ล้านเลยเหรอ
แสน ใช่
โอ้ย อันนี้ก็ปวดหัวจะตายแล้วเนี่ย อันนี้ก็ปวดหัวจะตายแล้วเนี่ยคุณผู้ชม อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ใช่
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด เดี๋ยวมาปิดคลิปกันหน่อยดิ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ เย้